ชิงร้้อยชิงล้านในช่วงท้ายสุดนะฮาระเบิดระเบ้อก่อนนอน
ฮาแน่นอนอ้าวดูคะแนนกันอีกครั้งหนึ่งนัททิวศูนย์คะแนนค่ะ
อืม โอ้ คงที่เลย
คุณกิ๊กหนึ่งคะแนนค่ะ
ปักหลักเลย
และคุณออฟศูนย์คะแนนค่ะ
เหมือนเดิมเปี้ยเลย
อ่ะ
อ่ะช่วงนี้
ขุดขึ้นมาหาสนับสนุนโดยเซเป้บิวตี้ดริงค่ะ
อ่าขอบพระคุณมากมาฟังเรื่องราวนี้หยิบกระดานขึ้นมาแล้วตอบกัน
อ่ะ เรื่องราว มีวันหนึ่ง
ครับ
ภรรยาของใครก็ไม่รู้คนหนึ่งบุกเข้ามากลางรายการเลย
เออ บุกมาทำอะไรไม่รู้
อ่าถามว่า
ว่า
เป็นภรรยาของใครระหว่างคุณมัมคุณเท่งหรือว่าคุณโหน่ง
เอาละครับหม่ำเท่งหรือโหน่งครับ
ภรรยาของใคร
เอานะดูที่ท่านนะฮะคุณแมทธิวนะครับออกมาเป็น เป็นอนง คุณอมรัตน์ครับเป็นอนงอ่าเอาเอาอ้าวพี่หม่ำคำตอบมีอยู่แล้ว
เออ อยู่แล้วอยู่ตรงโน้นอยู่ที่เซเป้บิวตี้ดริงเป็นเป็นเป็น
อยู่ที่เซเป้บิวตี้ดริง เป็น เป็น เป็น
ใครได้คะแนนมาดูมาดู
มาสามท่านมาดูกัน เรื่องราวนี้เกิดขึ้น
จริงๆจริงๆทายลำบากนะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นภรรยาคุณเท่งมารายการเออ
ปีไหน ทำไม เออภรรยาคุณเท่ง
จำไม่ได้เลยเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องนี้นานนานมากนานมากดิ
ผมผมถามว่าไอ้นั่นเน็กไทเหรอครับนั่นน่ะ
เน็กไทครับผม
โอ้โห
แดดร้อนบังแดดได้ครับ
เอา เนี่ยตอนเมียมานี่แหละ
เปิดเปิดเปิด
นะอ่ะเปิดเปิดให้ผมหน่อย ต่อตรงนะครับ
สิงโตครับครูหม่ำครับครูหม่ำครับสิงโตครูหม่ำครับ
แปะยังอยู่เลย เลิกแล้วเลิกแล้วถอดได้แล้วถอดได้แล้ว
ไม่ได้ถอดครับอันนี้หน้าเป็นอย่างนี้ครับ
นี่มันกระจอกเกินไปครับมีเต่าไหมนี่ขึ้นไปคนเดียวแล้วสูงสูงแล้วไปเชิดขาเดียวเกี่ยวแล้ว
อ๋อเต่าเต่าพันปีนไปไง
อ่ะอย่างนั้นเลย
มังกรพันเสาในวัด
ถูกต้องเลยครับ
โอ้เอาถึงนี้เลยเหรอ
ขึ้นอย่างนี้เลยครับ
ใคร
ผมขึ้นเองมา
แต่ต้องใส่สิงโตพันไปดิ
ไอไออันที่ต่ำๆไม่ได้เอามาเหรอ
ที่แรกกันอันแค่นี้ทีนี้เอามาก็มันยืดได้
เอา
เฮ้ย
ได้
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องขึ้นเนี่ย
เออ เอาเลยขึ้นเลยเอาเลย
เดี๋ยวหม่ำจัดการให้เอาเอกไฮดรอลิกมาดิ
โอ้นี่เล่นบันไดเลื่อนเลยเหรอ
นี่สบาย
แม่เรียกพ่อเรียกไฮโดรลิก ไม่มีใช่เหรอ เจอเจอไปนะ
เฮ้ยตรงนี้นะ
เออ
เรื่องครอบครัวมันก็ชอบ
เดี๋ยวก็ลงมา
ยังไง
ถ้าทางบันไดมันก็มันยังไงไม่รู้นะ
โชคดีนะเท่งเดี๋ยวลองความเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะขยับทำไมเล่า
ลองดูความแข็งแกร่งไง
มันจะไปลอง เออ เออให้กองตีเบาหน่อยดิ
เราก็ต้องปลุกอารมณ์เลยแม่ตัวเองยังตกใจเลย
พี่มันสูงมากเลยพี่
เฮ้ยตามไปส่ง
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
ตามไปส่ง
อ่าขอบคุณมากไม่ต้องหรอกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่รักมาพี่
โอ้โห คนอยากเป็นใหญ่
มีบุญนะเนี่ยตายสูง อ่ะ ให้ดูดีออก
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าออกไปไหนเฮ้ย เดี๋ยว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  อ๋อรู้สึกขามันจะสั่นแล้วพี่
โยนเลย
รู้สึกว่าอยู่
เอาเชิญ
เชิญ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออจะแยกไปทำลิเกซะแล้ว
มันเป็นธุรกิจส่วนตัว
รู้ไงเข้าใจขอให้โชคดีนะแต่ว่าก่อนที่จะแยกไปทำอะไรกันเนี่ยนะเอ้ยพวกเราเอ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 าสักหน่อยดิเอาสักหน่อยดิ
เฮ้ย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  พี่พี่ผมทำสามวันแล้วกลับมา
เฮ้ยพูดจริงนะเนี่ยสามวันจะไปกี่วันนะ
อ๋อก็ก็ทำไปเรื่อยๆพี่
ทำไปเรื่อยๆเหรอทำไปเรื่อยๆเหรอ
โอ้โอ้โอ้ โอ้สามวัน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 เนี่ยสามวันคืนทุน
เออคืนทุน นี่มีอีกคนนึงนะอีกคนนึงเขาอยากจะถามว่าเรื่องมีเมียน้อยมีมีดงมีเด็กนี่นะ
มีที่ไหนเล่า
เดี๋ยวให้เขามาพูดเลยเขาข้องใจมานานแล้วมาแล้ว
ไม่มีไม่มี
กลับบ้านไปแล้ว
มา
อ่าเมียจ๋าเขาทรมาน
เออมาช่วยมาช่วยใช่ไหม
อยากพูดอะไรไหม
มีเมียน้อยหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ
ไม่มี
พี่วิลล่า วิลล่าอย่าอย่าอย่าไม่บอกโยก
ไม่มีไม่มีอ่ะ
มี
มีเหรอไม่มีเออ ไม่มีไม่มีอ่ะ
เอาลงไปอีก
เออ
เอาลงไปอีก
เออไม่มี
ไม่มี
เออ
และไอ้แตงไอ้แตงใคร
โอ้คนเดียว
โยกเลยพี่แหม่ม
ฮะ
โยกเลย
โยกโยก
คนคนเดียวคนเดียวมีคนเดียว มีเมียคนเดียว
เอาไปอีกเอาไปอีกโอ้โอ้ เอาไปอีกเอาไปอีก
โอ้ยโอ้ย
ลงดิลงดิ
โอ้ย โอ้ยน้องๆดูอยู่อย่าไปอย่าไปเล่นกันนะครับเพราะอันนี้เขาฝึกมานะครับเขาเตรียมกันไว้ก่อนนะครับเขาเตรียมไว้ก่อนใช่ไหมเป็นการแสดงใช่ไหม
เออจริงๆเลย
คนใจดำหมดรักคนแล้วละเซ ชอฉันก็นึกนึกว่าเธอใจดีหมดแรงเลยอย่างเงี้ยทำไมถึงทำกับฉันได้
มันมีอะไรไม่มีอ่ะ
พี่
มีเหรอไม่มีเอ้ย
โจ้
คนใจดำหมดรักคนแล้วละเซ ชอฉันก็นึกนึกว่าเธอใจดีหมดแรงเลยอย่างเงี้ยทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมถึงทำกับฉันได้
เป็นเรื่องคุณเท่ง
ก็เป็นเรื่องเป็นของคุณเท่งนะฮะ
อ่ะเราไปต่อที่ประตูหม่ำนำโชคกับเซเป้บิวตี้ดริงค์ค่ะ ประตูหม่ำนำโชคนะคะกับเซเป้บิวตี้ดริงค์ค่ะ
วันนี้คะแนนออกมา ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ได้เล่นทุกประตู สี่ ประตูใช้หมดเลย คุณนวรัตน์นี่มีคะแนนนำอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นคุณนวรัตน์เลือก สองประตูให้เลือกก่อนแล้วที่เหลือก็คนละหนึ่งประตู หมายเลขอะไรครับกับอะไร
หนึ่งกับ สาม
เหลือสองกับสี่ใครจะเอาสองใครจะเอาสี่ครับ
จะบอกสองนะครับ
ผมสี่ครับ
ออกมาเลยครับสามท่านมาพร้อมๆกันเลย ให้คุณออฟนะฮะคุณนัททิวยืนรอไว้ก่อนคุณนวรัตน์หนึ่งกับสามจะเปิดดูอะไรก่อนดีเฉพาะคุณนวรัตน์ก่อนเอาหันหน้าออก
เอาสาม
เอาสามเปิดไปคนเดียวก่อนเลย ถ้าเกิดเจอหม่ำจบเลยเปิดเปิดม่านแล้วดึงออกมาเลยหนึ่งสองเปิดมาปุ๊บหนึ่ง
ไม่
ตกลงไม่เป็นไร คราวนี้เปิดพร้อมๆกันเลยนะฮะใครดึงหม่ำมาได้ผู้นั้นเป็นผู้ชนะนะครับพร้อมนะครับหนึ่ง สอง ไปเลยเดินมาออกมา โอ้
นัททิวเลือกคนสุดท้ายด้วยนะ
เลือกคนสุดท้ายด้วย
สุดท้ายด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเฉลยมาดู
ดูเฉลยหน่อยฮะเปิดดูเปิดดูครับประตูที่
นี่ นี่
สี่นะครับ ยินดีด้วยนะฮะ
ยินดีด้วยนะคะอ้าวกลายเป็นน้องนัททิวแล้ว
ให้ ดอกไม้มาด้วยล่ะ
ขอบคุณคุณจิ๊กนวรัตน์กับคุณออฟค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ อยู่กับเราตรงหน้านี้
ส่วนเราไปลุ้นหนึ่งล้านนะคะที่คาโอกับน้องนัททิวค่ะ
โอ้บุญกุศลนะเรื่องของบุญกุศลนะ
โอ้นัททิวรับไปเต็มเต็ม
โอ้โห
สะสมก็ไว้เยอะแยะเลยนะคะ
มาถึงตรงนี้สุดท้ายแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งล้านที่คาโอนะคะน้องนัททิวต้องเปิดให้เจอปัญญาหรือมยุราเท่านั้นรับป้ายละหมื่นอย่าเจอสามชา
หมายแรกนะคาโอหมายเลขอะไรครับมาเลยเชิญ
เอาคาโอหมายเลขสาม
ปัญญา
ปัญญามยุราเท่านั้นนะครับออกมาเป็นปัญญามยุรา โอ้โห เอาหาปัญญามยุราให้เจอนะครับคาโอหมายเลข ห้านะครับ
หมายเลขห้าค่ะ
ปัญญามยุราปังโอ้โห
อะไรเนี่ย
ยังไม่เจอเลยคาโอหมายเลข สิบสอง เชื่อกี่ว่าปัญญามายุราปึ้งเอ๊ มาแล้วมาแล้วได้อีกครับไปต่อไปครับเขาหมายเลข เจ็ดครับ เจ็ดนะครับปัญญามายุราเป็นปึ้งเอ๊ ได้ครับได้ครับได้สองใบเข้าหมายเลขสิบ สิบ
อาโอสิบค่ะ
ปัญญามายุราครับปัญญามายุรา โอ้โห
ทำหน้าบึ้งมาเชียร์พี่หม่ำ
สุดท้าย
ปิดท้ายครับใบสุดท้าย
ท้ายเอาเลือกดีๆ
จะจบท้ายปัญญามายุราหรือไม่เป็น
ท้าย
เอ๊ หัวขบวนหน่อยสิอะไรครับ
อาโอหนึ่งค่ะ
เป็น โอ้ ส้มเช้งไม่ได้นะครับ
อ๋อพี่ส้มค่ะฮาโอสองค่ะ
สองเป็นอ้ามายุร่า
นี ฮาโอแปด
เป็น อตุกเก
ตุ๊ก ฮาโอเก้า
อาลงพาน
อาพี่พันธ์ฮาโอสี่คุณปัญญา
ปาน
และฮาโอสิบเอ็ดค่ะ
มายุรา
นี่ เชิญเลยค่ะมามา
อ่ามาทางด้านนี้เลยครับ
อ่ะไม่น้อย
อ่ะ รับไปมากมายเลยครับ
น้องนัททิวรับไปทั้งหมด หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
ขอบคุณครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะก็ติดตามผลงานน้องนัททิวกันต่อไป
ค่ะ แล้วก็ชิงร้อยชิงล้านนะทุกวันอังคารอย่างนี้ทางช่องเจ็ดนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ